สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ อ่านหนังสือพิมพ์เดลินิวส์หน้าหนึ่งกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างครับ สแกนก่อนนะครับ สแกน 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 สแกนก่อนครับ โอเค มาดูพาดหัวข่าวใหญ่เลยนะครับ นายกฮึ่มฝ่าฝืน กฎโควิด ชัตดาวน์ประเทศอีกรอบ ปัดสั่งปิด Big Mountain ไม่ลั่นไม่เกี่ยวการเมืองนะฮะ ไม่ห้ามเขาดาวผู้ว่าราชการจังหวัด นี่หมายถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะฮะ ฟันผู้จัดคอนเสิร์ตป๋าเต็ด นี่ ขู่ชัตดาวน์อีกรอบ หากฝ่าฝืน กฎคุมโรคบิ๊กตู่ฮึ่มพร้อมปัดสั่งระงับคอนเสิร์ต Big Mountain แจ้งเป็นอำนาจ สสจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกัดโควิดยันไม่เกี่ยวการเมือง ย้ำไม่ห้ามเขาดาวปีใหม่แต่ขอยึดกติกาครับ ป๋าเต็ดผู้จัดคอนเสิร์ตนะครับ เมื่อวานก็ขึ้น Twitter Hashtag อันดับหนึ่งอันดับสองเลยครับ สลับกับ Hashtag บินบรรลือฤทธิ์ฮะ Hashtag นี่ก็คือ save ป๋าเต็ด หน้าในก็จะมีอะไรเกร็ดหิมะลายลวดวิจิตรธรรมชาติสร้างงดงามวงจรชีวิต ลิขิตรหัสมงคลวชจงความสำเร็จผลิตเทคโนโลยีองุ่นแล้วก็แหม่มแคทริยานี่เจ้าหญิงเลยนะฮะเนี่ย ในวัยเดียวกับผมเลย หนุ่มๆทั้งประเทศหลงรัก ตอนนี้น่าจะอายุ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า แล้วเพราะเขาวัยเดียวกับผม ซูมหน่อยสิ ยังสวยเหมือนเดิมหรือเปล่า มีริ้วรอยนิดนึงฮะ แต่ก็ยังคงความสวย โอ้โห เคิร์มเลยฮะ ผมยังจำได้เลยถ่ายรูปนิตยสารแพรวสวย เพ้อเลยเห็นแล้วเพ้อเลย อ่ะ นักการเมืองเสียชีวิตครับ ขอแสดงความเสียใจครับ คุณไชยา สะสมทรัพย์ พิษไตวายฆ่าชีวิตไชยา สะสมทรัพย์ นี่ด้านบนตรงนี้ครับ ฝ่าฝืนนิติกรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาภาพเล็กครับ เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.ปากช่องจังหวัดนครราชสีมา แจ้งเอาผิดผู้จัดงานคอนเสิร์ต Big Mountain ฝ่าฝืนมาตรการโควิด สิบเก้า และให้ยกเลิกจัดแสดงคอนเสิร์ตครับผม นี่ฮะ บี เอ็ม เอ็ม เอฟ สิบเอ็ด Big Mountain แต่จังหวัดอื่นจัดกันได้นะครับ เต็มไปหมดเลย ในเขาใหญ่เนี่ย ตรงปากช่อง เอ่อ งานฤดูหนาวจัดได้ ตรงนี้จัดไม่ได้ แล้วก็มีงานยอยศ ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยานั่นก็จัดเหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็ว่ากันไปฮะ อันนี้คุณตูนเป็นอะไรนักวิ่งนักใจบุญของเรา ป่วยอธิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้สแลมนักร้องชื่อดังเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎด้วยอาการกระดูกกดทับเส้นประสาท ทีมแพทย์สแกน เอ็ม อาร์ ไอ ให้พักรักษาตัวหนึ่งเดือนครับขอให้หายไวๆครับผม บิ๊กตู่เมินฝ่ายค้านเปิดศึก ซักฟอกอานนท์มอบตัวสู้เดินเกมแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองครับ ตูนบอดี้สแลมป่วยโรงพยาบาลพักหนึ่งเดือน มือแขน นิ้วชาอ่อนแรงครับ อันนี้มาตรงหน้าหนึ่งอะไร หาเยอะหายากมีกว่า แปดพัน โรคปริศนาน่ากลัวไม่แพ้โควิด อันนี้ฝุ่นพิษครับใครที่อยู่กรุงเทพนะครับฝุ่นพิษ ฝุ่นควันพิษฟุ้งกระจายในเขตพื้นที่พญาไทส่งผลให้ทัศนวิสัยในการมองในระยะใกล้ขณะที่ ผู้ปกครองนักเรียนต้องสวมหน้ากากไปโรงเรียนในพื้นที่ดินแดน กรุงเทพมหานครเพื่อป้องกันอันตรายอ้าวนะครับ ใครที่ อยากมาต่างจังหวัดก็บินออกมาพักผ่อนเลยครับตั๋วเครื่องบิน ราคาไม่แพงครับ บินมาเชียงรายเลยครับแฟนรายการ นั่งไทยสมายมา ไปกับคนละ สองพันห้าร้อย กลมๆนะฮะขาละ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทใกล้เคียงกับรถทัวร์มากนะฮะเพิ่มอีก สี่ร้อยหนึ่ง ชั่วโมงก็มาถึงเชียงรายอ่ะชวนมาเที่ยวเลยครับ หนี หนีอ่า พี เอ็ม สองจุดห้า มาอันนี้คือ Special เมื่อรัฐวงเล็บรัฐประหารยัดคดีปิดปากภาคีกฎหมายรับไม่ได้ครับ ด้านล่างนี่ฮะโอ้โหข่าวใหญ่จริงๆข่าวใหญ่แต่มันเป็นกรอบเล็กฮะ เสียโป้แจ้งจับบินจัดทำเสื้อชมพู อันนี้เสียโป้คุณสันทนะนะครับภาพเล็กนะครับ เสียโป้โป้อานนท์ขวาเข้าแจ้งความกับตำรวจกองปราบเพื่อดำเนินคดีกับบินบรรลือฤทธิ์ นักแสดงจิตอาสาในสี่ข้อหา แอบอ้างสถาบันเปิดรับบริจาคเพื่อนำเสื้อไปจัดทำสีชมพูนะครับอันนี้ อดีตพันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์นะครับถือรูปคุณบินบรรลือฤทธิ์ ใครสนใจนะครับไปติดตามในช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับบินบรรลือฤทธิ์ผมทำคลิปไปเมื่อคืนนะฮะ อ่านจาก แฮชแท็ก Twitter ครับขึ้นอันดับหนึ่งเลยครับ ฝุ่นกรุงวิกฤตผู้อันดับสี่ของโลกครับฟุ้งกระจายในห้าสิบเก้าพื้นที่ดินแดงทะลุเกินพิกัด กรุงเทพวิกฤต พุ่งติดอันดับสี่เมืองมลพิษโลก หลังค่าฝุ่นพิษรวมทั้งปริมณฑลห้าสิบเก้าพื้นที่ส่วนเชียงใหม่ อันดับยี่สิบสองของโลกด้านกรมควบคุมมลพิษเผยพิษพิษฝุ่นพิษโจมตีหนัก อันนี้ชวนเที่ยวนะครับอ้าวใครอยู่ใกล้ๆเมืองทองธานีนะครับชวนเที่ยวนายจุล นายสุทธิพงษ์จุลเจริญอธิบดีกรมพัฒนาชุมชน ชวนซื้อของปีใหม่ในงาน โอท็อป City สองพันยี่สิบ ครับจัดขึ้น สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีครับ ทั้งหมดคือหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ เดลินิวส์นะครับ ขอบคุณเดลินิวส์และอ่านเพิ่มเติมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษ สวัสดีครับ